เขาจะมาจับเสือกันนะครับผม เสือในมื้อนี้โอ้มันเลี้ยงเขาในป่านั่น เลี้ยงเขาในป่าสตรอเบอรี่แล้วครับ นะครับเบิ้งโอ้มันเลี้ยงเขาในป่าสตรอเบอรี่ครับ เสืออยู่ใส่นอนกระตุกหนวดเสือครับวันนี้เราจะมากระตุกหนวดเสือนะครับ หนวดเสือหนวดเสือ อยู่ไหนวะ ฮะ ยังไงยังไงหนวดเสือหนวดเสือ โอ้โหครับหนวดเสือทำไมมันยาวขนาดนี้ครับผม ดูครับ ดูสตรอเบอรี่ครับ ดูก่อนลูกเท่า กำปั้นนะครับสตรอเบอรี่ครับ วันนี้เราจะมากระตุกหนวดเสือกันครับโอ้โหหนวดเยอะจังเลยเสือนี่ เอี้ย ว้ายต้นก็ออกมาด้วยนะครับสวยแล้วครับ ดูสิครับแบบนี้ตายแล้วครับ เจ้านายเห็นตายแน่ๆครับ เราต้องทำลายหลักฐานก่อนนะครับ ครับทุกคนมาดูครับมาดูครับ โอ้เสืออะไรทำไมมันตัวใหญ่จังครับ หนวดเสือหนวดเสือ ดูครับหนวดเสือครับโอ้โห เสืออิสราเอลครับเสือทะเลทรายครับผม ดูครับดู งานครับ ดึงหนวดเสือครับกระชากหนวดเสือครับ ไม่แน่จริงทำไม่ได้นะครับกระชากหนวดเสือครับดู อะไรอยู่ในกอไผ่ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับผม มาด้วยครับเริ่มมากินสตรอเบอรี่กันครับ พี่น้องทั้งบ้านห้อง นะครับก็ดีมันนี้แหละครับเฮ็ดงานสตรอเบอรี่ครับ ทำไร่สตรอเบอรี่ก็ดีแบบนี้แหละครับ มีสตรอเบอรี่ให้กินด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้แดดร้อนมากๆเลยนะครับผม สตรอเบอรี่นะครับผม ครับกระตุกหนวดเสือครับผมโอ้หนวดเสือหลายแล้ววะ ดูลูกนี้ครับ ครับ อยู่กับนายธนา Amazing THAILAND นะครับ นายธนาวิพุทธ Amazing THAILAND ครับผม วันนี้ก็อยู่ในป่าสตรอเบอรี่ครับ อากาศร้อนช่วงบ่ายโมงครับผม บ่ายโมงอิสราเอลเด้อ ฮ้อนหลายฮ้อนหลายภารกิจมื้อนี้นะครับผม ก็คืออะไรอยู่ในต้นนี้ ยังไงครับ ดึงเถาครับ ดึงเถาต้นสตรอเบอรี่ครับ ทำไมเขาถึงให้ดึงเถาครับผม ดูครับเถาสตรอเบอรี่นะครับ นี่ยังไม่เก็บนะครับเก็บไปแล้ว รอบที่4แล้วครับนี่ยังแดงอยู่เลยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้เก็บอีกนะครับ เก็บวันละ2ล็อกนะครับ ครับ เก็บวันละ2ล็อกนะครับวันนี้เก็บล็อกนี้ไปแล้วนะครับล็อกซ้ายมือผม2ล็อกนะครับ นี่ครับ ให้ดึงออกครับ ดึงออกเพราะอะไรครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับมีใครรู้ไหมครับตอบได้ไหมเอ่ย ให้ดึงเถาออกนะครับผม เพราะอะไรถึงให้ดึงเถาออกครับ คำตอบนะครับคือ ให้ สารอาหารนะครับไปเลี้ยงที่ ลูกสตรอเบอรี่ให้หมดนะครับไม่ให้มาเลี้ยงที่เถานะครับเพราะเถานี่จะเป็นต้นกล้าต้นเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับที่เราสามารถเอาไป เพาะชำได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาไม่เอาแล้วครับเขาเน้นผลผลิต มากกว่านะครับดูครับสตรอเบอรี่แดงหมดเลยครับ ยังไม่ได้เก็บก็แดงเลยครับ นู่นนะครับเป็นแถวนะครับ เก็บไม่ทันก็เน่าครับสตรอเบอรี่ ช่วงนี้ช่วงหน้าสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ ต้องทำให้เร็วครับทำให้เร็ว ตอนนี้นายจ้างไม่อยู่ครับผมก็ จะพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการทำงาน ในสวนสตรอเบอรี่นะครับ ว่าเขาทำกันยังไงครับในหนึ่งวัน นี่ก็คือเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คิดอยากจะมาแล้วก็มา คนที่ทำงานในสวนอื่นที่ไม่ใช่สวนสตรอเบอรี่นะครับ ให้รู้ว่าหน้างานในสวนสตรอเบอรี่มีอะไรบ้างนะครับ ต้องทำอะไรนะครับแต่ละวัน ของผมก็ ทำสวนไม้ประดับแล้วก็ทำสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ เถ้าแก่ขยันครับไม่คิดว่าลูกน้องนี้จะเหนื่อยหรือเปล่านะครับ ขอบ่นให้เถ้าแก่นิดนึงนะครับ ครับผม นี่ครับแดงกำนะครับลูกนี้ยิ่งใหญ่ครับเท่าไข่ไก่เลยนะครับ สวยงามครับ ดึงออกครับดึงหนวดเสือออกครับกระตุกหนวดเสือครับวันนี้ เราจะมากระตุกหนวดเสือกัน ทำไมเสือมัน เยอะจังเลยเสือทะเลทรายอิสราเอลนี่เยอะจริงๆเลยนะ พี่น้องดูครับดู โอ้โห เยอะมากมายเลยนะครับ ทำงานคนเดียวก็พูดคนเดียวนี่แหละครับ ไม่มีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนทำด้วยนะครับผมทำคนเดียว ครับผม นายจ้างบอกให้ทำให้เสร็จภายใน1 ชั่วโมงครับ มีใครทำได้บ้างครับ6 กล่องครับ กระตุกหนวดเสือนี่ครับ มีใครทำได้บ้างครับ ผมก็ทำไม่ได้ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำเยอะเราก็เหนื่อยครับ ทำเยอะก็เหนื่อยคนเดียวครับ ไม่มีใครช่วย สุดแล้วแต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน สวย ต้องรีบถ่ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเถ้าแก่มานะครับ แก่มาแล้วก็ถ่ายไม่ได้นะครับ ต้องรีบถ่ายโอ้โหมันจะลูกเท่าไข่ไก่นะครับ ดูครับ อาจจะตาลายนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม่ได้มีไม้กันสั่นนะครับ มีแต่มือนะครับ ใช้มือจับเอานะครับ เนี่ยต้องรีบทำนะครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าการทำงานใน สวนสตรอเบอรี่นะครับ ของเรานั้นเป็นแบบไหนนะครับ มีหลายสวนครับ บางสวนก็เยอะครับ คนเป็น10นะครับ มีแรงงานไทยเป็น10คน แล้วก็แรงงาน เขาเรียกอะไร แรงงานแขกครับ เยอะครับ นี่นะครับ ดูเอาครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ในการ อะไรเขาเรียกถอนนะครับ ถอนมือสตรอเบอรี่นะครับ หรือเถิบ หนวดเสือนะครับ เสร็จทั้ง6แถวแล้วนะครับ ทำเสร็จแล้วครับ ทำอยู่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ทำคนเดียวครับ ดูครับ ตอนนี้ก็จะกลับไปตัดยอดไม้ต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ